ดีกว่านะ
ตั้งแต่ ทำเป็นนั้นไปก่อนนะ
แล้วก็ไอไอไอเอาสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมอ่ะ ไออันที่สองอ่า แล้วก็กางออกเลย ห้าร้อยคูณห้าร้อย รอแดรอแดกันก็ได้ได้ทำพร้อมกัน
ได้ได้ได้
ห้าร้อยคูณห้าร้อย ก็ติ๊กถูกเลย ต่อไปก็ extrude
กลางกลางเลย
extrude เอ่อ แต่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น mid plane เลย
ไม่เป็นไร
mid plane เลยสี่พัน
สี่พัน
แล้วก็ติ๊กถูกเลย แล้วก็กดไปที่ว่าตรงนี้แล้วคลิกว่าสเก็ตอ่ะโอเคแล้วก็เอาเอาเอาอันเดิมมากางเลย ไออันสี่เหลี่ยมอ่ะไอไอ corner rectangle อ่ะ
อ๋ออ๋อ
เยี่ยม
มันไม่ใช่ center เออนั่น
บดยาวยาวแต่ไอ้ที่ปันเลย
ถูกเลยไม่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 ผิดผิดมากางตรงเนี้ยห้าห้าจุดที่มันเป็นจุดๆอ่ะ
อ๋อ
ที่มันเป็นจุดวงกลมอ่ะ นั่นแหละแล้วก็กางเลย สองข้างเลย โอเค ไอแต่แต่ว่าของผมมันฉายตรงนี้มันฉายสามร้อยข้างๆมันฉายสี่ร้อย
โอเค
ถ้าเผื่อจะดีไซน์ของเผื่อนก็ได้
ทำตามเนอะ อย่างนี้ว่าละสามร้อยใช่ไหม
ครับ ทั้งสองข้าง
สี่ร้อย
ไดมอนด์ทันไหมเผื่อน
ตันครับ
แล้วก็
ก็ติ๊กถูกเลย
ต้องเอาเอ็กซ์จุดกัดใช่ไหม
แล้วก็สับ แล้วก็ติ๊กถูกเลย
เราเป็นก่อนนะ โอ้เรียนกันนะ
เดี๋ยวนี้
ได้ได้
ไม่ใช่ทิมเลย
เอ็กซ์จุดกัด หากว่า เอ็กซ์จุดกัด
ให้ให้ใช้ไกลไหมที่
อันนี้ติ๊กตรงเลย ติ๊กตรงเลย
ทำไมนะ
ไม่ได้เร่ง
เราไอ้นู่นกูช่วยไม่ได้ตัว
แม่เขียนเนี่ย
ซึ่งมันเพื่อต่อไป
อันนี้เสร็จแล้วไหม
ใช่ไหม
กดทีอันนี้
simulation อ่ะ
แล้วก็ simulation
ลองน่าจะพอขึ้นมาแล้วก็ท่ามัน
แล้วกันเนาะ แล้วก็ติ๊กถูกไปเลย แล้วก็ต่อไปก็ใส่ใส่แรง
ตรงหน้า
feature คลิกขวาคลิกขวาขวาที่ feature ไหม feature นี้
คิดว่า ไม่ครับว่า
พอเด้อมันมา
มันใส่มันใส่ small เรือไหมวะ
สมอเรือเอ่อวัวไทย
ใส่มันใส่ใส่ small เรือก่อนนะ
ตรงนั้น
คิดว่าที่อันนี้ งาวัว
วัวกับไทย
งาตาย
ก็ใส่แรงฟอส
อันนี้ติ๊กถูกไปก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ใส่แรงฟอสเลยไป
ไอตรงนี้ใช่ไหม
ครับ นั่นนะฟอสสองมือ
พอ ตรงหน้าไม่มีตรงนั้น
นั่นนั่นนั่นไอ้ลูกศรนั่นไหม
อ๋อ
สองมือ ข้างบน แล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็กดดันนะ
ไหน
ได้เลยพี่
ได้ไหม
อ๋อ
อันนี้ วัสดุไง
ต้องปามุมนี้
ต้องเหลียกมวดอ่ะเหลียกมวดมวด
ไหน
มาดูให้เปิดเลย
มามา
ป้าป้า
ลั่นเลย
เคยต่อกับป้าป้า
นั่นแล้วก็คลิกว่า
ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ edit ปรับหน่วยเป็นเมกะปาสคาล
ตรงไหนอ่ะ
อันอันอันหลังนั่นแหละ
ไม่
เป็นรองรองรองสไตล์
กะ
พี่ไปดูคลิปผมแล้วทำตาม
นั่นแหละ
อ๋อไอบี
แล้วก็ to scale
คลิปผม แล้วที่
ครับพี่
ติ๊กติ๊กด้านหลัง to scale
บ่ายโมงนะ บ่ายโมงนะ
งานติ๊กต็อกเลย
ไม่อยากพี่ของผม
เจ็ดนาที
แล้วก็ไปที่
ไม่พี่ต้องทำท่าตามหมดเลย
option นะ
คืออะไรครับ
ตามอยากกินน้ำโค้กอ่ะ
แล้วก็โชว์
กินน้ำโค้กหน่อยดิ
มา
กำลัง
อะไรเดี๋ยว
อ๋อ
แล้วก็ติ๊กชื่อคำว่าโชว์
ใน
สองอัน
ใช้แล้วก็เลื่อนลงด้านล่าง
ใน
เราหาดูว่า
เดี๋ยวนะ
ในใน
บดบด
วิศวกรลองแบบ
ตรงนี้นะ
มันต้องปรับทางสร้างมันไหม
ใช่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเปิดเพื่อนเปิดดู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 คลิปที่เขาส่งมาในไลน์
ได้
ทำตาม
ในใน
มันมันไปไม่ถูกหรอก
ป้าป้า ป้าป้าป้า
เฮ้ยเราสร้าง
ป้าป้า
ทำกัน
ในวู้
เป็น
ป้าป้า
เอเริ่มเนี่ย
นี่มันได้ไก่
ฮะ
นี่ได้ไก่เนี่ย
เราไม่ต้องใส่เจ๊หาเลย
ได้อะไร
บดบดไม่บดอ่า
ไม่ใช่ครับพี่ ทางเซลเซล
กดปิดด้วยแล้วจะได้เลย
ทำอีก ปั๊มจะทำลง
เออพุ่งหลังทำปั๊มกัน
ไม่ผมปั๊มมั่วๆนี่
ที่อยู่ในนี้ที่อยู่ในขาพุ่งกระโปรงอ่ะได้เยอะเลย
ปั๊มมั่ว มันเหลือมันเลยห้าร้อยก็ห้าร้อยแต่นู่นสามร้อย
พวกหนังกินแล้ว
เข้าเลย
เอาบดบดบด
Setting
บด พวกเป็นคนกินขานะสามร้อยที่เดียวนะ
ได้เอากลับบ้านไปนู่นนะ
เราถ้าไม่ได้สามร้อยที่เดียวไม่บ้าน
ไปงานหน้าจอใช่ไหม
นี่มา
คนที่หนึ่งหรือคนที่ห้า
นี่ก้อยทำได้ไหม
ฮะ
ทำได้ไหม
ฮะ
ทำได้ไหม
ทำอะไร
อันนี้
ไปผมเดี๋ยวผมรอต่อคิวอีก
อ๋อ
ในไลน์กลุ่มนี้
เปิดร้านยัง
ผมส่งไปแล้ว
ร้านยัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ตรงไหนตรงไหน ป้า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 
ผมว่าไม่ได้ปรับปรุง
มานี่ก่อนมานี่ก่อน เดี๋ยวป้าตามมานี่ก่อน
ถึงตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตู้ไหม
ดูเลย แป๊บนึงแป๊บนึง
จึงทำได้เลย
ซึ่งก็เปิดขาแกเลย
เปิดเปิดเบื่อ
ต้องไปกดออกนะ
เออเปิด ไปคลิกคลิกคลิกว่าที่แมส
อ่า
ต่อแมส แล้วก็ detail นั่นแหละ
นี่ไง ตาเดนี่ไงนี่ไงได้ดิ
ไม่ไม่เปิด
อย่าเพิ่งมา
เปิดมันเสร็จแล้วก็ เปิดตรงคำเดี๋ยว
ดีเทล นี่ไง
นั่นแกเลยขา
จูตะเกียวใช่ไหมนะ Set option นี่
ไอ้โทโทโนด
โชว์โชว์
เอ่อกดปิด แล้วก็ดู static ด้านบน เนี่ย คลิกขวาแล้วก็อะไรวะ
Routing
ดีเทล
ไม่ใช่ไอ้ mass property อ่ะ
แหม
แม
ขึ้น
อ่า
นั่นดูขา volume อ่ะ
โตเลย
กลุ่มตามขา volume
มันไม่ได้เป็น
ตัวนี้ไง
มันอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
วอลลุ่มอ๋อนี่ไง
ใช่
ต้องการ ปิดเลย
ได้เลย
Edit
อัพคลิปลง YouTube กัน
True scale โชว์โชว์ มี
ได้ไหม
แมช อาจจะได้
ไม่เห็นเลยพี่
อ่านั่นคืองานกลางเบียร์ไหม
อยู่ข้างบนบน
ถูกไหม
งานกลางไอ้แก
อันกลางเนี่ย
ไอ้แก๊สแก๊สออปติกไอ้นั่น
เปลี่ยนแล้ว
โอเค
ขึ้นมือต่อ
ได้ไหมอย่างนี้เลย
ผมคิดว่าขึ้นเรือดิ
เมนู แมทนี่ก็ดีเทล
เฮ้ยสองข้างไม่ใช่เหรอ มันจะตีได้เหมือนกันนะ ไม่ไม่มันก็ไม่เรื่องเลย เออไม่มันมากดก่อน ถ้ามันขึ้นจุดติ้งนี่นะ ใช่ แต่เราก็ สามร้อย ไม่ดีอ่ะ
อะไรวะ static
ไม่รู้ว่ามันเรา เราอยู่ดีๆก็ผ่อนแค่เยอะ เราไม่อยู่ได้พี่ อยู่ดีก็หยิบลาไปเลย เราต้องไปที่ไหนนี่นะ
มึงเปิดตารางอันนี้แกเลยจันเนี่ย
อืม
เหมือนกันไหม
นั่นลองไปแต่งาน
ราคามึงรู้ไหมว่าถูกไหม
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้เลย ไม่จับ
เม็ดเม็ดดอ
ใช่
Add property
ทำงานแล้ว
มึงมีปรับหรือไม่ก็มึง
หืม
อ๋อ
ไม่ไม่น่าไม่ต้องแบบเลย
ไม่ใช่ปรับ ใช่แล้ว
ตรงไง